Keep me up all night, one in a million. My lucky strike got me so high and then she got me, but she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she rocked me. She keep me up all night. This is what it sounds like.
ผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ ช่อง Login ที วี สองสี่สามห้าหกนะครับ สวัสดีครับผมผมเฟรมซีเฮดนะครับคุณผู้ชม ผมเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นชื่อสีรุ้งเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ในเกมคุณผู้ชมจะมองเห็นชื่อผมไม่เป็นสีรุ้ง นี่วันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ LifeBoat นะครับ วันนี้มี LifeBoat หลายอันนะครับ คุณผู้ชม นี่เป็นเซิร์ฟ LifeBoat เหมือนกันนะครับสามนี้ แต่คนละมินิเกม เราจะมาเล่น Survival Game กันนะครับคุณผู้ชม โอเค ขอค้าง ผมมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมผมลืมบอกไปเสียงเมื่อกี้เสียงอะไรครับคุณเดี๋ยวผมบอก เสียงทีวีเพราะผมดูอยู่ มีคนจอง นี่นี่อ่ะ เข้าไปเลย ตอนนี้ก็ยังเดินเดินไม่ได้อยู่เลยครับคุณผู้ชมทำไมเดินไม่ได้ สวัสดี ว่าไงพวก ผมขอปรับเป็นมุมมอง พี วี พี แป๊บนะครับ นี่ครับผมปรับเรียบร้อยแล้ว ฮึบดาบทอง ขวาน นี่ผมได้แค่ขวานทอง เฮ้ยเนื้อเนื้อ น้องเนื้อ เฮ้ยยังไม่ถึงเวลาฟันนะครับคุณผู้ชม ปรับฟันได้แล้ว โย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  ผมเทพ พี วี พี ครับคุณผู้ชม นี่ <coughs> นี่เทพ พี วี พี ของแท้ เฮ้ยเราเราเราอีกคนนึง นี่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  เดี๋ยวมีคนก๊อป skin ผมครับคุณผู้ชม skin นี้ผมทำเองแต่มีคนก๊อป เฮ้ยจะเอาอะไรนักเหรอ จะเอาแหละ What โอเคเข้าเซิร์ฟใหม่ เฮ้ย เอา วี ไอ พี นั่นของ วี ไอ พี เขาแบบยูฮู ตอนแรกเล่นนี้เพื่อความสนุกก่อนนะครับคุณผู้ชม ฉันปรับมือโอ้ยโอ้ย คุณผู้ชมผมรู้ยังไงว่าผม วี ไอ พี หรือไม่ใช่ ก็คือตรงนี้อะ ตรงคำว่าเกตข้างหลัง ถ้าเกิดเป็นคำว่า วี ไอ พี บอกก็คือเราเป็น วี ไอ พี เหมือนกับคนนี้อะ คุณผู้ชมเป็น วี ไอ พี แล้ว วี ไอ พี จะบินได้ เขาก็มีสัตว์เลี้ยงตามเลยครับ เหมือนกับกระต่าย คนนั้นเขาเป็น วี ไอ พี เออเอลลี่เขาเป็น วี ไอ พี เอ้ยไม่ใช่ คือ วี ไอ พี จะไม่ นั่นนะ วี ไอ พี แบบนั้นจะมีสัตว์เลี้ยงครับคุณผู้ชม โอเคเอาไปเล่นเซิร์ฟไปเลย โอ้ย เซิร์ฟน้ำเปล่า ฉันก็ไม่รู้อะ ฉันไม่รู้อะไรทั้งสิ้น ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวระวังโดนตายแล้วกัน โอเคไหมเซิร์ฟขอบอกให้เซิร์ฟนี้มีคนไทยน้อยมาก ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเจอผมก็เวอร์ชั่นแบบนี้เหมือนเดิม หนึ่งจุดหนึ่ง จุดศูนย์จุดเก้า นะครับคุณผู้ชมมา ได้ เซิร์ฟนี้เลยนะครับ เซิร์ฟ LifeBoat ผมชอบเล่นแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถกดตรงป้ายได้เลย คุณผู้ชมก็จะได้มาเจอผม ถ้าเกิดคุณผู้ชมมองเห็นผม คุณผู้ชมก็ทำสัญลักษณ์แบบนี้เลยครับ แปลว่าทักทายผมนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย ยายายาของมันต้องเป็นของฉัน อะไรฉันจะขโมยก่อน ขโมยเหรอฮะฉันไม่ให้แกขโมย นี่ อืมของกินของกิน ตอนแรกนึกว่าตรง ที เอ็น ที เป็น ที เอ็น ที เก็บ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  เริ่มการสู้กันแล้วนะครับคุณผู้ชม ขวานหิน ฆ่าคนที่มีชุดเกราะก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม โกงเหรอโกงเหรอ กล้าฟันนักแคสเกมได้ยังไงฮะ บางบางทีผมก็กากนะครับคุณผู้ชม ตอนผมเล่นตอนมืดผมกากพอผมเล่นตอนเช้าผมเก่ง ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเห็นความเก่งที่แท้จริงใน Minecraft เดี๋ยวคุณผู้ชมก็มาเล่นแต่เช้าเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดใครมีการบ้านก็อย่า ก็อย่าเพิ่งเล่นก่อนนะครับไปทำการบ้านให้เสร็จก่อน ครับคุณผู้ชมเราก็ค่อยมาเจอ นะครับ แต่ผมทำการบ้านเสร็จแล้ว ไปต้องรอ ถือเข็มทิศ นี่ อันนี้คุณผู้ชมบอกว่าถ้าเกิดคุณผู้ชม หาปุ่มคลาสติกไม่เจอนั่นแหละเครื่องผมบั๊กนะครับจู่ๆการแบบ พี ซี เฉย นะครับคุณผู้ชม งอแบบ ห้าสี่สามสอง หนึ่ง โอเค นะครับเอาของ ถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมชนะครั้ง ครั้งนี้อะคือผมจะแพ้ต่อถ้าเกิดผมแพ้ก็คือผมจะจะจบคลิปแค่นี้ นะครับคุณผู้ชม ผู้ชมก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมชนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับคุณผู้ชม กดไลค์เพื่อให้ผมชนะ นะครับคุณผู้ชม จะใช้มือเปล่า มีอาวุธให้ไหมเนี่ย มีแต่ของกินให้ ไม่มีใคร ไม่มีใครให้อาวุธเลย ทำไมเราไม่ได้ ผู้ชมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ คนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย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 